ถ่ายรูปร่วมกับท่านผู้มีเกียรติ บริเวณ พระบรมราชานุสรณ์หลังใหม่นะครับ ขอกราบอาราธนา พระคุณเจ้าพระครูธรรมสรคุณหรือหลวงพ่อเขียนเจ้าวาดวัดกระทิง ได้ ขึ้นสู่
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านครับ กรมสตรีท่านผู้มีเกียรติปรบมือต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีครับ
ครับโอ้โหเสียงปรบมือ
ครับบางท่านอาจจะ เคยเห็นหน้าท่านผู้ว่านะครับท่านผู้ว่าหน้าท่านได้แล้วในขณะนี้นะครับท่านอาจจะไปตามหมู่บ้านต่างๆนะครับเพื่อไปเยี่ยมเยือนไป
มีมีแผ่นมาเปิดไหม อ่ะเปิดตรงนี้ได้เอาแผ่นมาเอาแผ่นมา อ่าช่วยเอาแผ่นมาทีเอาแผ่นมาเปิดที่นี่
จากค่ายตากสินกลับสู่มาตุภูมิจันทบุรี อยู่ทางซุ้มนะครับทางด้านขวามือ
ครับและตอนนี้ท่านผู้ ครับท่านรองผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนกระทิงและตราดนะครับก็ได้การต้อนรับอยู่นะครับดอกไม้รับพวงมาลัยนะฮะ ประทับใจมากๆเลยกับรอยยิ้ม ทหารคนนี้หล่อเหลือเกินหอมแก้มพักว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ลงพ่อบ้านนายก ภาพเคลื่อนไหวเพื่อนำไปออก ของ ซี ที วี ของอะไร มาหมด
พื้นที่นะครับ
ขอย้อนเรื่องเรื่องราว
กำลังพล เดินเข้าไปครับรีบเดินเข้าไปเลยครับ
ครั้งอดีต
ยกเว้น ชาวไทย
ยกเว้น
ผู้ที่นับถือศาส
ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามครับ
พัง ดังพรหมสั่งเมื่อ
ขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร
ไว้เอื้อมเข็
แด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พร้อมทั้งทหารเอกทั้งสี่
ท่าน มาเป็นยอดนักสู้กู้ชาติเห็น ไม่มีท่านองค์เดียว ต้องเข้าตีเมืองจันทร์ นั้นควรรู้ ให้ได้ กู้ชาติไทย เพื่อใจ หวังได้ เมืองจันทร์ นั้นเป็นมิตร ในใจคิด หวังด้วย สู้ ใคร ชาวกรุงศรี คงจะลายาจันท บุรี คงดีสม ว่าเมืองจันทร์นี้แสนอุดม กรุงศรีจมเพราะมา มายามอันกู เมืองกรุงศรี เท่าที่รู้ ช่วยกันเป็นไล่คา เราไทย รี พระยาจันอ่านรู้ดูทวนทีให้ใคร มาจุนเจือ แล้วประมาณ เอ้ยใจคิดว่า
จะมอบพระรูปจำลอง
ไม่ตาเหมือนหน้าทอง
ให้แก่
ตัว เอ
ขณะนี้
ง
ผู้ใหญ่นิพนธ์
สิบสามมิถุนา
หนองรินบ้านนะครับผู้ใหญ่หมู่
พศ ที
ห้า
่
ว่าราชการจังหวัดจันท่บุรีท่านธีรเทพศรีพันธ์
เป็นวันที เจ้าตา ลำบากกา
แล้วก็
โดย
ย
ท่าน
คิดตา
ที่การตรงนี้ก็คงจะเสร็จ
พระองค์กา
เรียบร้อย
ย
และในโอกาสนี้ทางคณะกรรมการและพี่น้องประชาชน
อ่อน
วี ไอ พี ครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องทหารนาวิกโยธิน ชาวค่ายตากสินนะครับลงสู่
ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผมเราก็จะขึ้นไปตรงเวทีนู่นแล้วก็มันจะได้เห็นความหล่อ
วิทัศน์ฉายให้ชมกันด้วย
ครับค่ำคืนนี้ท่านจะได้พบกับวิดีทัศน์ท่านจะได้เห็นถึงภารกิจที่เราไปทำงาน
เข้าประการที่สองเรียบร้อย
ประการที่สองเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือยา
ประการที่สาม
ประการที่สามภารกิจที่สามของเราที่ก่อมีพื้นที่นะครับ เราเป็นทหารนะครับ
ที่ว่าจับกลุ่มอาเด็กล็อกไม่ใช่ครับ พี่น้องที่
เออเราเราถึงจะได้จับกลุ่ม
ถามว่าเรื่องการแบ่งแยกดินแดนมีไหม
ไม่มี
มีครับ
เอามีเหรอ
มีครับแต่เป็นชนส่วนน้อย
คนส่วนน้อย
ปฏิบัติการเพื่อ เอามวลชน มาอยู่กับเราให้ได้
เออ
นะตอนนี้เราไม่สามารถเข้าไปได้เลย เข้าไม่ได้เลยเด็กเห็นหน้าท่าน ไม่ต้อนรับ ชาวบ้านพี่น้อง ไม่ต้อนรับเลย เรา
วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับ ท่าน ทีมที่พระเจ้าตากสินมหาราชเรียบร้อยแล้วนะครับนึกว่าจับกลุ่มอาเด็กล็อก
ครับผมไม่ใช่ครับ
เออ
พี่น้องที่
เออเราเราถึงจะได้จับกลุ่ม
ถามว่าเรื่องการแบ่งแยกดินแดนมีไหม
ไม่มี
มีครับ
เอามีเหรอ
มีครับแต่เป็นชนส่วนน้อย
คนส่วนน้อย
ปฏิบัติการเพื่อ เอามวลชน มาอยู่กับเราให้ได้
เออ
นะตอนนี้เราไม่สามารถเข้าไปได้เลย
เข้าไม่ได้เลย
เด็กเห็นหน้าท่าน ไม่ต้อนรับ ชาวบ้านพี่น้อง ไม่ต้อนรับเลย เรา
วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับ ท่าน ทีมที่พระเจ้าตากสินมหาราชเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียนเชิญพี่น้องประชาชนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทางตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีก็มาถึงแล้วความพร้อมกลุ่มสตรีต่างๆ ครับในส่วน
หางสวยอ่านั่งสวยอ่าแจ๋วเลยฮะ เอานะงานดีครับปลัดจังหวัดท่านรองด้วยครับ
โอเคสวยเลยครับ
รูปนี้สวยเลยครับ
อ๋อครับ
ข้าราชการทหารก็จะนำโดย
ท่านพ่อจะมานั่งอยู่ซ้าย
นะครับ ครับผม
วางไว้หมดเลย
โดยได้
นะครับขณะนี้